ชาวราศีธนูนะครับนะในเรื่องการงานนะครับนะชาวราศีธนูเนี่ยมีดาวการงานก็คือดาวพุธนะครับนะดาวพุธนะณปัจจุบันณเวลานี้ดาวพุธเดินเข้าทับตัวของท่านเองนะครับนะ ดาวพุธเดินทับตัวของท่านเองเนี่ยก็แปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือการงานวิ่งเข้ามาหาประมาณนั้นนะครับนะการงานวิ่งเข้ามาหาคุณก็จะมีงานทำนะครับนะใครที่ทำธุรกิจเนี่ยงานดีลงานธุรกิจก็จะวิ่งเข้ามาหาตัวท่านนะครับนะแต่ดาวพุธในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งปรเกษตรคำว่าปรเกษตรก็คือความไม่มั่นคง ไม่ได้หมายความว่างานไม่มั่นคงนะครับหมายความว่างานที่เข้ามาเนี่ยเป็นงานที่แบบ ไม่ชัดเจน1 2ไม่ต่อเนื่อง2ไม่ต่อเนื่อง3เป็นงานที่อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้4เป็นงานที่ไม่แน่นอนเข้ามามั่งไม่เข้ามามั่งอะไรเงี้ยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างการงานทุกอย่างมันเข้ามาหมดนะครับนะแต่มันจะเข้ามาแบบไม่ปกติคือเข้ามาชัดเจนมั่งไม่ชัดเจนมั่งเข้ามาหยุดหยุดหยุดเข้าเข้ามาแบบไม่แน่นอนแล้วก็เข้ามาแบบไม่ต่อเนื่องพอเข้ามาปุ๊บก็อาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆให้ต้องเข้าไปแก้ไขให้ต้องเข้าไปปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับนะหรือเอกสารการงานของชาวราศีธนูที่ส่งเข้าไปเนี่ยอาจจะมีการผิดพลาดได้คำว่าเป็นปรเกษตรคือเอกสารงานผิดพลาดดาวพุธนี่คือการเจรจาการสื่อสารอย่างเงี้ยปกติเราเสนองานไปหนึ่งรอบเงี้ยอ้าวทำไมรอบนี้ผิดต้องตีกลับเงี้ยเราต้องทำไปใหม่อย่างเงี้ยรอบสองรอบอะไรประมาณนี้การงานของคนราศีธนูจะเป็นเยี่ยงนี้นะครับนะณเวลานี้นะโอเคคราวนี้ดาวมันจะเคลื่อนนะครับนะดาวจะเคลื่อนหลังวันที่5กุมภานะครับนะ5กุมภาเนี่ยดาวการงานของชาวราศีธนู คือดาวพุธดวงนี้นะครับนะจะเคลื่อนจากตำแหน่งปรเกษตรนะครับนะเดินขึ้นไปอยู่ในภพเรือน กดุมภะภพเรือนการเงินในราศีมังกรนะครับนะและก็จะเดินไปทับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลนะครับนะพุธกับเสาร์ถือว่าเป็นดาวคู่สมพลสนับสนุนและส่งเสริมกันนะครับตอนนี้แหละนะสำหรับชาวราศีธนูการงานจะยังมาซึ่งการเงินนะครับนะไม่ยังมาซึ่งการเงินได้ยังไงในเมื่อดาวการงานเดินเข้าไปอยู่ในภพการเงินนะครับนะแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นดาวคู่สมพลสมพลก็คือการให้กำลังซึ่งกันและกันนะครับนะงานจะนำมาซึ่งเงินนะครับนะณวันที่13ณวันที่27ไม่ใช่สิณวันที่5กุมภานะครับนะ5กุมภาถึง27กุมภาเป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับนะจากการงานจาก ดาวการงานนะครับจะขึ้นมาอยู่ในภพเรือนการเงินงานสร้างเงินนะครับสำหรับชาวราศีธนูเพราะเป็นดาวคู่สมพลให้กำลังสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันแต่จะเป็นการหาเงินที่เหนื่อยนะครับนะต้องบอกก่อนนะดาวคู่สมพลนี่คือดาวคู่ของการเหนื่อยเพราะว่าสมพลคือการให้กำลังนะครับนะไม่ใช่มาแบบสบายๆเราได้นะคุณจะต้องเหนื่อยเงินกับงานสัมพันธ์กันงานเหนื่อยแค่ไหนเงินเข้ามามากแค่นั้นนะครับนะงานสบายแค่ไหนเงินก็เบาแค่นั้นคราวนี้คนราศีธนูรู้แล้วนะครับนะในจังหวะการเงินการงานของท่านเป็นอย่างนี้ฉะนั้นหลังวันที่5กุมภาพันธ์27กุมภาพันธ์ท่านต้องลุยท่านต้องทำให้เต็มที่สุดกำลังท่านนะแล้วเงินจะเข้ามาตามกำลังที่ท่านทำเช่นกันนะครับนะนี่ผมตอบคุณนกแล้วก็ชาวราศีธนูทุกท่านนะครับนะนี่คุณนกเป็นตัวแทนหมู่บ้านเลยนะครับนะ เขาถามอีกคำถามหนึ่งคือความเป็นอยู่จะเป็นอย่างไรนะครับนะ ถ้าถามเรื่องความเป็นอยู่ก็ต้องกลับมาดูที่ดาวตัวตนของคนราศีธนูนะครับคนราศีธนูมีดาวตัวตนคือดาวพฤหัสนะณจากเมษาเดือนที่แล้วนะครับนะจนจะถึงเมษาวันที่19เมษาเดือนนี้นะครับนะ ดาวพฤหัสได้เป็นเกษตรนะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรเกษตรแปลว่าความมั่นคงนะครับนะความมั่นคงแล้วก็เดินอยู่ในภพเรือนพันธุนะแปลว่าการสร้างการวางเป้าหมายการวางรากฐานของชีวิตฉะนั้นคำถามที่บอกว่าความเป็นอยู่จะเป็นเช่นไรนั้นก็ถือว่าเป็นปีที่คนชาวราศีธนูนะครับต้องวางรากฐานให้กับชีวิตตนเองนะครับนะเพราะว่าดาวตัวเองเนี่ยเดินอยู่ในภพเรือนพันธุแปลว่ารากฐานของความสำเร็จก็เหมือนว่าเป็นปีที่คุณจะต้องลงเสาเข็มตั้งหลักปักฐานให้ได้นะครับนะและดาวจะอยู่ในภพความมั่นคงเนี่ยอยู่ถึง19เมษาจริงๆแล้วเขาอยู่ตั้งแต่เมษาปีที่แล้วนะเขาก็อยู่ตรงนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆฉะนั้นชาวธนูบางท่านเนี่ยจึงบ่นว่าเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยจังปีนี้นะไม่เหนื่อยได้มันต้องเหนื่อยสิเพราะเป็นปีที่คุณวางรากฐานชีวิตคุณไงแต่คุณไม่รู้ตัวว่าตอนนี้คุณกำลังวางรากฐานอยู่คุณรู้ตัวแต่ว่าเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยแต่คุณไม่ได้รู้ว่าเนี่ยคุณเหนื่อยเพราะคุณสร้างรากฐานของชีวิตคุณเนี่ยประมาณนั้นนะครับนะแล้วก็ตอนนี้ดาวพฤหัสดวงนี้เขาอยู่ในภพเรือนพันธุแปลว่าความมั่นคงเนี่ยคุณจะเหนื่อยคุณจะเหนื่อยคุณจะเหนื่อยถามว่าความเป็นอยู่จะเป็นยังไงตอนนี้ผมบอกเลยคนธนูต้องเหนื่อยนะครับนั้นเหนื่อยแน่ๆฉะนั้นการเหนื่อยนี่มันจะคุ้มนะการเหนื่อยมันจะประสบความสำเร็จการเหนื่อยมันจะประสบความมั่นคงให้กับชีวิตท่านนะครับนะชาวราศีธนูคนไหนไม่เหนื่อยนี่แปลกนะคือ คุณไม่บวกนะคุณไม่ลบก็จริงดาวเป็นเกษตรนะไม่ลบแต่คุณไม่บวกเพิ่มนะจังหวะดาวดีๆอย่างเงี้ยคุณพลาดนะครับนะคนที่ไม่เหนื่อยนะแต่สำหรับคนเหนื่อยเนี่ยคุณได้ผลตอบแทนกลับมาคุ้มแน่นอนนะครับนะจังหวะดาวแบบนี้ และต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะหลังเมษาหลัง19เมษายนครับนะดาวตัวตนของท่านเนี่ยเดินเข้าอยู่ในภพเรือนปุตตะเป็นภพเรือนของการริเริ่มสิ่งใหม่เป็นภพเรือนของการลงทุนนะครับนะจังหวะของเรา ของชาวราศีธนูเป็นจังหวะการต่อเนื่องจากปีนี้นะปีนี้ก่อนเมษาเนี่ยคุณสร้างคุณวางหลักคุณวางฐานอะไรไปเรียบร้อยแล้วและหลังเมษาไปหลังวันที่19เมษาเนี่ยเป็นจังหวะของการลงทุนเพิ่มนะครับเห็นไหมดาวมันต่อเนื่องกันมากนะเป็นจังหวะของการลงทุนเพิ่มการต่อยอดจากรากฐานที่คุณสร้างมา1ปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็หลังเมษาไปจนถึงปีหน้าเนี่ยเป็นการวาง ลงทุนเพิ่มการเพิ่มเติมนะครับนะหลังจากที่คุณวางแผนแล้วคุณก็มีการลงทุนคุณก็มีการต่อยอดต่อยอดทางธุรกิจต่อยอดทางสิ่งที่คุณทำเพิ่มเติมขึ้นมามันก็จะย้ายความมั่นคงคุณเพิ่มขึ้นมาอีกสำหรับพนักงานประจำหากคุณขยันตั้งใจลุยมาตั้งแต่ปีนี้นะแต่ตั้งแต่เมษาปีแล้วจนถึงปีนี้เป็นปีหน้านี้ก็เป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้รับตำแหน่งใหม่นะครับนะเพราะว่าปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆเนี่ยเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้ดอกได้ผลจากการที่คุณเหนื่อยมาทั้งปีนะสำหรับชาวราศีธนูนะครับนะสำหรับคนที่วางรากฐานในธุรกิจคุณก็จะมีโอกาสเพิ่มเติมขยายส่วนงานธุรกิจเจริญก้าวหน้าอีกนะในหลังจากเมษาปีนี้จนถึงเมษาปีหน้านะครับนะเป็นจังหวะที่ดี2ปีของชาวราศีธนูเลยนะครับนะประมาณนั้นนะความเป็นอยู่ผมตอบคุณนกนะครับนะผมตอบคุณนกไปอันนี้ชัดมากนะสำหรับชาว